ล้านต้อง 7-8 ล้านนะ
เออ
มันมาตักกอ
รักษาอยู่
เหม็นเหม็นมาก
อ้าวแล้วเราทำไงของเรา
เรา ก็เรียกตลาดเขามาคุยก็ทำหนังสือแจ้งที
อืม
ว่าถ้าเป็นไปได้คุณย้ายปลาร้าเนี่ยไปอยู่โซนนู้นเพราะโซนนู้นตอนนี้เป็นห้องเย็นหมดแล้ว
อืม
มันทำเป็นห้องเย็นหมดแล้วอะไรต่ออะไรหมดแล้ว ล้อมถามว่ากลิ่นปลาร้ามันทำอะไรมันทำไม่ได้อยู่แล้วเราก็บอกมีวิธีห้องเย็นเข้ามาหมดแล้วนะทำห้องเย็นหมดแล้ว
เต็มหมดแล้ว
เต็มหมดเต็มพื้นที่หมดแล้วที่มีปัญหาเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยไม่มีฝาปิดอย่างเงี้ย เนี่ยมันเป็นกะละมังอย่างเงี้ย มันวางอย่างเงี้ยโอ้โห ไม่ต้องแค่รถวิ่งผ่านเราก็ได้กินแล้วใช่ไหมขายตามนะ แต่ ถ้าอย่างของเฮียขาวเนี่ยถ้าไปดูของจริงจริงๆอ่ะของเฮียขาวก็จะมิดชิด
มันทั้งหมดมันกี่คูหาครับเนี่ย
ฮะ
แล้วมันทั้งหมดกี่คูหาครับเนี่ย
ไอ้ร้าน
สี่ สี่เก้าห้า
ห้องหนึ่งเจ้าหนึ่งก็ประมาณ 5-6 คูหา
แล้วเฮียขาวเขาทำไมทำ
เฮียขาวนี่เขาบรรจุเสร็จ เขาเอามาขายแต่ไอ้ร้าน กาฬสินธุ์พวกร้านเนี้ย มันตักไง คือใส่กะละมังใหญ่ๆเวลานั่นแล้วใส่ถัง200 ลิตรแล้วมันกวนมันกินก็ออกอะที
อืม
แล้วยิ่งกลางคืนดึกๆด้วยแล้วโอ้โห
อืม
แล้วไอ้ข้างหมู่บ้านนะเขาก็ร้องจริงๆแล้วเขาผมเลยถามว่าคุณจะทำยังไงเขาก็บอกว่า ไปซื้อไอ้ไวนิลหรืออะไรมาปิดมันก็กันไม่ได้หรอกมันถูก บรรจุข้างนอกออกมาแล้วมาถึงอะ แพ็คถุงละโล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 อะไรอย่างเงี้ยเอามาเข้ามาเลยอย่างเงี้ยมันก็จะได้ไม่มีกลิ่นแต่คุณอย่ามาเทแล้วมาตักอะไรเงี้ยมันก็มีกลิ่นแรงใช่ไหมทำให้มันเกิดนั้น แล้ว หน่อไม้ปลาร้า ขิง
อืม
พวกของดองพวกผักดองพวกอะไรเนี่ยถามว่า กลิ่นมันรวมกันนะโอ้โห แบบเข้าไปแล้วประสาทจะกินเลย เหม็นมาก ผมก็เข้าไปพยายามเข้าไปหลายเที่ยว เข้าไปพอเห็นปุ๊บอะมันก็ปิด อย่างพวกเราเข้าไปแล้วทีนี้มันจะประกอบกิจการก็ช่วง ตีหนึ่งตีสองอะไรเนี่ยมันก็เปิดใช่ไหม
เปิดเรามา
คนเริ่มเข้ามาซื้อของอะไรเงี้ยมันก็มาทำช่วงนี้ แล้วช่วงตีหนึ่งตีสองแล้ว บ้านเรือนประชาชนก็อยู่ตรงนั้นก็พวกปี๊บพวกอะไรแล้วโคมคลามโคมมาคนก็ไม่ได้หลับแน่นอนนะช่วงตีหนึ่งตีสองใช่ไหมเพราะมันกลิ่นจะโชยไป
อืม
แต่เราก็ต้อง
ส่วนหนึ่งมันจากการทำความสะอาดด้วยไหมครับท่อเธอ
ใช่ เขาก็บอกเขาล้างนะ
แต่มันก็ไม่
มันไม่หาย
อืม
เขาก็ล้างเขาก็นั่นแต่ก็ไม่หายผมบอกจริงไอ้ปลาร้ายังไงยังไงมันก็ไม่หายปลาร้า ผักดองหน่อไม้เนี่ยมันอยู่รวมกันสามอย่างเนี่ยโอ้โหกลิ่น
ของไหมของตรงเนี้ย
อ๋อก็ไม่มีเขาเข้าไปถึงไอ้เขาจะมีตัวบำบัดอยู่ เขาจะมีตัวบำบัดอยู่ที่แรกของเขาปล่อยไปที่หลักหกนายกหลักหกก็โวยเหมือนกัน
ใช่
เพราะน้ำตลาดเต็มเมืองไปแต่ตอนเนี้ยทางตลาดเนี่ยเขามีตัวบำบัดอยู่ด้านท้ายหมู่บ้านแต่ถามว่าบำบัดจริงๆมันก็ไม่หมดหรอก เนี่ยเพราะว่ามันเป็น วัฏจักรของเขาแหละใช่ไหม เวลาฝนตกแต่จริงๆช่วงฝนตกเนี่ยจะให้ไปบำบัดยังไงมันก็ไปไม่ได้มันท่วม ตลาดหน้าสี่มุมสี่เมืองท่วมหมดน้ำมันบำบัดไม่ทันนะ
อืมอืม
แต่ถ้าช่วงเนี้ย หน้าแล้งฤดู เข้าฤดูหนาวหน้าแล้งนี่ก็ยังโอเคนะยังพอได้
ก็พูดง่ายๆว่าระบบการเติบโต ของตลาดกับการแก้ไขปัญหาเรื่องมัน
เขา
ไม่ทันกัน
ไม่สอดคล้องไม่สอดคล้องกัน เพราะว่าผมมองตรงนั้นเนี่ยเราก็ให้พอดีเราได้เจ้าหน้าที่มา สองคน คือก็ไล่ตามเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย ให้เจ้าหน้าที่น้องอ่ะพอทางกรมก็ส่งมาให้สองคน
อืม
เราก็ได้เนี่ยเขาก็ทำมาแล้วก็รายงาน
กรมอะไรครับ กรม
กรม นั่นแหละ กรมการปกครองส่งเจ้าหน้าที่มาให้สองคน
อืม
ก็มาดูแลเรื่องนี้เลยเรื่องสิ่งแวดล้อมเลย ให้ดูเรื่องเนี้ยเรื่องร้องเรียนเรื่องเนี้ยเขาก็ตามเด็กก็ตามจี้จริงๆนะไปจนไอ้นั่นมันจะเอาปลาร้าเฟียงหัวมันแล้วนะไปก็คือสภาพนะ
เป็นปียังครับเนี่ยเรื่องนี้
ไม่ถึงปี
ประมาณ
ก็ประมาณ ก่อนช่วงโควิด
5 เดือน
ประมาณนั้น4-5 เดือน ก็ทำเนี่ยน้องเขาก็ทำรายงานมาตลอดอะแต่คือเขาไม่อยากให้เรานั่นอะเขาก็ทำเนี่ย เนี่ยมันเป็นถังอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือของ